พี เอฟ โอ เอ Free คืออะไรคะ
ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยนะคะ พี เอฟ โอ เอ ค่ะจะเป็นสารกันติดแบบเก่าที่เขาใช้เคลือบพวกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นกระทะหม้อหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวต่างๆค่ะ
แล้วมันอันตรายยังไงคะ
คือปัญหาเลยอะค่ะคือสารเคมีตัวนี้ถ้าได้เข้าไปในร่างกายแล้วหรือเราได้บริโภคเข้าไปแล้วอะค่ะจะไม่สามารถขับออกจากร่างกายได้แล้วตัวนี้ค่ะก็จะไปสะสมอยู่ในตับทำให้ตัวตับทำงานผิดปกติอะค่ะแล้วยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราอะค่ะบกพร่องอีกด้วยนะคะตัวนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งบางชนิดในอนาคตด้วยค่ะหลายๆคนนะคะก็จะเรียกสารเคมีตัวนี้ว่าสารเคมีอมตะเพราะว่าเมื่อเรารับเข้าไปในร่างกายแล้วจะไม่สามารถขับออกจากร่างกายได้เลยค่ะ
อืม ฟังแล้วน่ากลัว น่ากังวลมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ข่าวดีก็คือว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ มีตัว พี เอฟ โอ เอ Free แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะใช้เคลือบพื้นผิวเหมือนกัน แต่ไม่ทำให้กระทบปัญหาสุขภาพ แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างเข้าไปในร่างกายด้วยค่ะ ซึ่งแบรนด์ Pensonic Thailand ของเรานะคะ ก็ใช้สารตัวเคลือบที่เป็น พี เอฟ โอ เอ Free หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตาหมูกระทะ Cornell Pensonic นะคะ แล้วก็ตัวหม้อหรือตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวต่างๆอะค่ะ ล้วนแล้วแต่ใช้ตัวนี้ค่ะ คือตัวนี้ลูกค้าสบายใจหมดห่วงแน่นอนค่ะ ไม่มีสารตกค้างเข้าไปในร่างกายแน่นอนค่ะ
Pensonic, your enjoyment.